สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านและแฟนคลับทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็วันพุธนะครับที่ 4 สิงหานะครับ ก็พอดีขับผ่านมานะครับ ก็เลยแวะเข้ามากราบนะครับ ที่วัดพระธาตุดอยคำนะครับ เป็นวัดที่เป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ พระธาตุดอยคำ นะครับในช่วงโควิดนี่ก็นะครับเป็นเหตุสังเกตได้นะครับ โอ้โหนี่ครับ parking โล่งไปหมดเลยนะครับ ธรรมดาคนจะแออัดยัดเยียดกันนะครับ แต่ละวัน ไม่ว่าวันธรรมดาหรือวันเสาร์อาทิตย์นะครับ โล่งเลยนะครับ เงียบเลย นะครับบริเวณหลวงพ่อองค์ใหญ่ นะครับ พระธาตุดอยคำนะครับ ดูสิครับวันนี้วันพุธนะครับ วันธรรมดา4 โมงกว่าๆตอนเย็นนะครับบ่าย4 โมง ครับหลวงพ่อทันใจนะครับ พระเจ้าทันใจนะครับที่อยู่ด้านใน หลายคนหลายท่านก็มาขอครับ ถูกหวยกันนะ นี่ครับแต่ตอนนี้นะ
Okay. Yeah.
ครับ เงียบนะครับ ก็มีร้านเปิดอยู่2 ร้าน3 ร้านครับ1 ร้าน2 ร้าน นี่ก็มาเข้ามาในบริเวณวัดแล้วนะครับ ใครยังไม่เคยมาก็ดูเลยนะครับเนี่ยมีทางไปห้องน้ำนะครับ หลวงพ่อพูดได้นะครับ ลูกเอ๋ยอย่าตำหนิพ่อเลยว่าพ่อไม่สวยพ่อไม่งาม ทุกวันนี้ร้อนก็ไม่พ่อก็ไม่บ่น หนาวพ่อก็ไม่บ่นฝนตกพ่อก็ไม่บ่น หิวพ่อก็ไม่บ่นหมอกควัน ไฟเผาป่าพ่อก็ไม่บ่น ถ้าลูกทั้งหลายทำได้เหมือนพ่อเพียงเสี้ยวที่16ที่พ่อทำได้ลูกก็จะอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขสาธุ นี่ก็เดินขึ้นมา ข้างบนนะครับที่เป็นเจดีย์แล้วก็ จะได้เข้าไปกราบนะครับขอพร พ่อทันใจนะครับที่อยู่ด้านในนะครับ เดินเข้ามาก็จะเป็นนี่ครับนี่ก็เป็น กระถางธูปนะครับ ก็ที่ จุดธูปเทียนนะครับมาปักทางด้านนี้นะครับ นี่ครับกระถางธูปมันใหญ่ครับ ขนาดช่วงโควิดนะครับก็ยังมีผู้ มาแก้บนนะครับ ตามสมความปรารถนาแล้วก็มาแก้บนด้วยมะลินะครับดอกมะลิพวงดอกมะลินะครับ เดี๋ยวไปทางด้านโน้นนะครับเดี๋ยวจะได้เห็นหลวงพ่อนะครับ ใจนะครับ ท่านใดมีจิตศรัทธาก็นะครับขอเรียนเชิญได้นะครับที่วัด โอ้แต่พอดีปิดนะครับวันนี้ วัตถุมงคลปิดแล้วนะครับวันนี้ นี่จะเป็นครับ อุโบสถ วิหารก็ปิดแล้วนะครับวันนี้ ครับตรงนี้ พิฆเนศ พิฆเนศขอเรียนเชิญได้ทางด้านนี้แล้วก็มีคาถาบูชาไว้ด้วยนะครับ เป็นลูกนิมิตนะครับยังไม่ได้ฝังนะครับ นี่ครับ คนก็เอาเหรียญมาติดนะฮะ อุ๊บ เหรียญมาติดนะครับ ฝังลูกนิมิตนะครับ นี่ ครับมีเหรียญสลึงเล็กๆนี่ครับ มีลูกๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะ ออกไปเดินดูประตูข้างหลังนะครับ เป็นอย่างไรบ้าง ใครจะมากินลมชมวิวนะครับมาชมวิวทิวทัศน์ก็ออกมาด้านหลังนี่นะครับ ก็จะเป็นลานกว้างเลยนะครับ ทางซ้าย และทางขวานะครับกว้างมาก นะครับมาข้างหลังนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพระนอนนะครับ ด้านซ้ายนะครับก็จะเป็น ที่นั่งถ่ายรูปกันนะครับ วิวสวยงาม นะครับดู ภาพบรรยากาศ ว้าว นี่เห็นแต่ไกลเลยครับพระยืนนี่ เราขับรถมาที่ตึกเราก็เห็นแล้วนะครับ จะเป็นลานข้างบนนะครับเป็นจุดชมวิวนะครับ นี่ครับจะมาด้านนี้ โอ้โห นะ ว้าว ไปทั่ว เชียงใหม่นะเจ้า โอ้โห นะครับทางโน้นมีควันนะครับ จะซูมมาดูควันได้ไหมเนี่ย เห็นควันไฟ ควันไฟ ไกลๆลิบๆ ป่าเขาลำนาวไฟ ว้าว